เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคมจากกรณีนายบุญยอดสุขถิ่นไทยอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์วิจารณ์นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลในเรื่องนโยบายที่สามารถทำได้ทันทีหากได้เป็นพรรคใหญ่ในรัฐบาลได้แก่ยกเลิกเกณฑ์ทหารสมรสเท่าเทียมสุราก้าวหน้าและรัฐสวัสดิการเป็นการหาเสียงเกินจริงและไม่สามารถทำได้ตามใจหรือทันทีนั้น นายกรุณพลเทียนสุวรรณรองโฆษกพรรคก้าวไกลกล่าวถึงกรณีดังกล่าวว่า นายบุญยอดคงตัดสินจากมาตรฐานพรรคที่ตนเองสังกัดซึ่งต้องอาศัยอำนาจนอกระบบหรืออำนาจจากเผด็จการให้ตัวเองได้เป็นรัฐบาลจึงไม่สามารถมีนโยบายที่ยึดโยงกับประโยชน์ของประชาชนออกมาได้แม้กระทั่งการหาเสียงก็ต้องโกหกประชาชนว่าจะไม่ร่วมกับเผด็จการแต่สุดท้ายก็ไปโหวตให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อให้ได้มีตำแหน่งในรัฐบาลแต่พอมีอำนาจกลับไม่สนใจที่จะแก้ไขกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมและฉุดรั้งไม่ให้ประเทศมีการแข่งขันทางธุรกิจอย่างเสมอภาคเป็นธรรมและทั่วถึงคอยอุ้มแต่ทุนใหญ่ทั้งที่เป็นผู้ดูแลกระทรวงสำคัญได้แก่กระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายกรุณพลกล่าวต่อว่าการกล่าวหาว่านายพิธาไม่เข้าใจการแก้ไขกฎหมายในระบบรัฐสภานายบุญยอดจะเอามาตรฐานพรรคตัวเองมาตัดสินพรรคอื่นไม่ได้เพราะพรรคเสียงข้างมากในสภาที่มีเจตจำนงทางการเมืองย่อมมีความสามารถพอในการแก้กฎหมายที่ไม่เป็นธรรมได้ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมสมัยที่พรรคของนายบุญยอดเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากจึงไม่สามารถแก้กฎหมายหรือผลักดันนโยบายแก้ปัญหาให้ประชาชนได้เลยและไม่เคยคิดชนะการเลือกตั้งด้วยนโยบายจนในที่สุดประชาชนเสื่อมศรัทธาความนิยมตกต่ำอย่างไม่เคยมีมาก่อนต้องเผชิญกับปัญหาความวุ่นวายภายในพรรคทำให้มีแต่คนเดินออกเป็นว่าเล่นดังทุกวันนี้นายกรุณพลระบุอีกว่าทั้งสี่นโยบายของพรรคก้าวไกลเกี่ยวกับบทบาทการทำหน้าที่ของฝ่ายบริหารทั้งสิ้นโดยสุราก้าวหน้าสามารถแก้ไขได้ทันทีหากเป็นรัฐบาลเพราะข้อจำกัดที่มีในเวลานี้มาจากประกาศกรมสรรพสามิตไม่ต้องนำเรื่องเข้าสภาก็สามารถแก้ไขได้ในระดับกฎกระทรวงขณะที่การสมรสเท่าเทียมเป็นร่างกฎหมายของพรรคก้าวไกลที่ประชาชนเฝ้ารออย่างมากแต่กลับมีการใช้เทคนิคด้านกฎหมายให้คณะรัฐมนตรีมาขอรับร่างไปศึกษาเพื่อเตะถ่วงไปอีก หกสิบ วันและจะใช้ผลการศึกษาของคณะรัฐมนตรีอ้างต่อสภาว่าไม่รับหลักการเพื่อปัดตกกฎหมายดังนั้นพรรคก้าวไกลพร้อมดำเนินการต่อทันทีหากเป็นรัฐบาล นายกรุณพลกล่าวต่อว่าการยกเลิกบังคับเกณฑ์ทหารเป็นอีกร่างกฎหมายของพรรคก้าวไกลที่ถูกตีตกด้วยอำนาจฝ่ายบริหารด้วยการเตะถ่วงไม่นำเข้าสภา หากพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาล ร่างกฎหมายนี้จะเป็นกฎหมายด่วนที่นำเสนอต่อสภา พรรคก้าวไกลเชื่อว่าการเสนอให้มีกองทัพทันสมัย ตรวจสอบได้ เป็นทหารอาชีพ มีสวัสดิการที่ดีและมีความก้าวหน้าในอาชีพ เป็นอีกเรื่องที่ประชาชนอยากเห็นและเรามีเจตจำนงที่ชัดเจนในการแก้ไขเรื่องนี้ ส่วนรัฐสวัสดิการ สวัสดิการประชาชนคือความมั่นคงของประชาชน ไม่ใช่เอางบไปซื้อรถถังเรือดำน้ำในยามที่บ้านเมืองเผชิญวิกฤตเศรษฐกิจ สาธารณสุข สิ่งแวดล้อม รวมถึงวิกฤตสังคมสูงวัยที่เป็นเสมือนระเบิดเวลาลูกใหญ่สังคมไทย
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวี เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ